ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง BHcH อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาตอบแทนผู้ติดตามที่ติดตามผมมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน วันนี้ผมคลิปนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ทุกคนก็ไปดูภายในคลิปเลยนะครับ ถ้าทุกคนดูจนจบก็ทุกคนก็จะตื่นเต้นมากนะครับ คลิปนี้ก็เป็น ไอ ดี รีนะครับ ที่ผมรีสดๆร้อนๆก็ไปดูไม่รอช้าก็ไปดูในตู้กาชานะครับ ก็ผมไม่ได้สุ่มทีนะครับไอ้นี้ไอ้นี้ผมก็สุ่มไปแล้ว ส่วนตัวดำก็สีม่วงตัวสีม่วงก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับทุกคน ก็ทุกคนผมก็จะแจก ไอ ดี นี้นะครับ เป็นคอกเกอร์ไดกับตาเหี่ยวนะครับ ก็ ไอ ดี แบบ ไอ ดี รีแบบไม่สวยนะครับ ถ้าไม่สวยก็ขออภัยนะครับทุกคน ก็มีเซอร์ไพรส์ในคลิปก็มีหนวดดำนะครับ ที่ผมรีได้สดๆร้อนๆนะครับ เป็นรีครั้งแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับ รอแดง มีเลจูด้วยครับ มีตาเหี่ยวนี่ ไอ้นี้ตอนรีครั้งแรกผมก็ได้เจ็ดสิบเวลเลยนะครับ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ตอบแทนที่หนึ่งร้อยห้าสิบคนผู้ติดตามนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ ไอ ดี แชงก็ใครไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เอา ไอ ดี นี้ไปก็ได้นะครับ ถ้าใครเร็วใครได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่พูดมากแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ